สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลเม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับรายการเสียงตามสาย ประจำวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567 ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้มาฝากทุกท่านนะคะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉัน นางสาวเพ็ญญพัฒน์จองคำ ตำแหน่งผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์ พิธีกรผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ช่วงต่อไปเป็นช่วงสาระน่ารู้ กลโกงยอดฮิต มิจฉาชีพชอบใช้ 1. เสนอผลตอบแทนสูงเกินจริง อ้างลงทุนน้อยได้กำไรเยอะ แถมเร่งให้ตัดสินใจโอนเงิน 2. โฆษณาชวนเชื่อ อ้างไม่มีความรู้ก็ลงทุนได้ ลงทุนง่ายๆผ่าน Facebook หรือเว็บไซต์ หรือแพลตฟอร์มต่างๆ 3. อ้างสัญลักษณ์ กลต.หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ 4. สวมรอยดาราคนดัง หรือผู้บริหารบริษัทขนาดใหญ่ โดยส่วนใหญ่ใช้รูปมาประกอบการโฆษณา 5. บัญชีปลายทางที่รับโอนใช้ชื่อเป็นส่วนตัว 6. เลียนแบบหรือตั้งชื่อให้ใกล้เคียงกับเพจจริง บริษัทที่ตั้งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงานรัฐ ที่มา ตำรวจไซเบอร์ 2 เตือน ครูผู้ปกครองระวังเด็กป่วยโรคมือเท้าปาก ตรวจคัดกรองเด็กทุกเช้า แนะกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ป้องกันโรคไข้เลือดออก แพทย์หญิงจุไรวงศ์สวัสดิ์ นายแพทย์ทรงคุณวุฒิ ผู้ช่วยอธิบดีกรมควบคุมโรค เปิดเผยว่า ปัจจุบันประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝน และเป็นช่วงเปิดเทอม เป็นช่วงที่มีการระบาดของโรคติดต่อในเด็กหลายโรค โดยเฉพาะโรคติดต่อทางเดินหายใจ จึงขอเน้นย้ำมาตรการการป้องกันการระบาดของโรคติดต่อในสถานศึกษาดังนี้ 1. เน้นให้ตรวจคัดกรองเด็ก รวมถึงบุคลากรของโรงเรียนก่อนเข้าเรียนทุกเช้า 2. แยกเด็กป่วยออกจากเด็กปกติ โดยให้เด็กสวมหน้ากากอนามัย และให้ผู้ปกครองนำเด็กกลับบ้านเพื่อไปรักษา 3. หมั่นทำความสะอาดสถานที่ อุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ ของเล่น 4. ให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาด หรือเจลแอลกอฮอล์ และทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทุกสัปดาห์ หากสงสัยป่วยไข้เลือดออก เช่น มีอาการไข้สูงลอย คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง มีผื่น มีจุดเลือดที่ลำตัว ให้หยุดเรียน และไม่ควรซื้อยารับประทานเอง ยาลดไข้ที่ปลอดภัย คือยาพาราเซตามอล หลีกเลี่ยงยาลดไข้ในกลุ่มเอ็นเซด รวมถึงยาชุด หากไข้ไม่ลดภายใน 1-2 วัน ควรรีบไปพบแพทย์ ขอบคุณที่มา กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข สาระน่ารู้เรื่องถัดไป จากกรณีที่มีผู้ส่งข้อความว่า ลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านแอปพลิเคชันได้แล้ววันนี้ ทางกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่า ข้อมูลแอปพลิเคชันรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ดังกล่าวนั้น เป็นแอปพลิเคชันปลอมที่มีมิจฉาชีพทำขึ้นมา เพื่อหลอกลวงประชาชนให้หลงเชื่อ และหวังจะนำข้อมูลต่างๆ ที่ได้ไปใช้ในทางมิชอบ รวมทั้งทำให้เกิดการเสียหายแก่ทรัพย์สิน หากดาวน์โหลดจะทำให้มิจฉาชีพใช้เป็นเครื่องมือขโมยเงินและข้อมูลของคุณได้ ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมจากกรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรี สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 618 2323 บทสรุปของเรื่องนี้คือ ข้อมูลแอปพลิเคชันรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ดังกล่าวนั้น เป็นแอปปลอมที่มิจฉาชีพทำขึ้นมาเพื่อหลอกลวงประชาชนให้หลงเชื่อ และหวังจะนำข้อมูลต่างๆ ที่ได้นำไปใช้ในทางมิชอบ รวมทั้งทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สิน สาระน่ารู้เรื่องสุดท้าย ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองผู้ดูแลเด็ก พาบุตรหลานมารับบริการตรวจคัดกรองพัฒนาเด็ก และให้คำปรึกษาดูแลอย่างครบวงจร โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 กรกฎาคม 2567 ณ สถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านทั่วประเทศค่ะ สามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ที่เว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ www.mela.go.th หรือทางเพจ Facebook อบต.แม่หละ และสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 055-030-579 ทางโทรสาร 055-030-539 หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ สารบัญ_ตาก@mela.go.th ศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการงานประชาสัมพันธ์สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ รายการเสียงตามสายออกอากาศผ่านทางหอกระจายข่าวไร้สายเป็นประจำ ทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ เวลาประมาณ 17 นาฬิกาเป็นต้นไป และยังสามารถติดตามรับฟังย้อนหลังได้ผ่านทางช่องทาง YouTube ชื่อช่อง องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ สำหรับวันนี้ การประชาสัมพันธ์เสียงตามสายศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ มาพบกันใหม่ได้อีกครั้งกับศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้ให้ชาวตำบลแม่หละได้รับทราบกัน ด้วยความปรารถนาดีจากผู้บริหาร นำทีมโดย นายพิสิทธิ์ แม่หละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลต่างๆ จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนของเรา ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ